ไอ้เจ้าช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
มันเติมชีวิตรักชีวิตเซ็กให้ชีวิตคู่บ้างไหมคะ
เป็น aphrodisiac ปีนี้เขาเรียก
เป็นยังไงคะ
หมายเพิ่มพลังเซ็กนี่มัน
ค่ะ
มันจริงไหมครับ
ก่อนที่จะมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาในหนังสือฝรั่งนี่ก็จะเขียนว่าควรจะเป็นทาน dark chocolate after sex แล้วเนี่ยควรจะต้องเป็น white
อ๋อแล้ว
เพราะมันจะหวานกว่า
อ๋อ
ร่างกายอ่อนเพลีย
แล้วแล้ว milk chocolate แล้วเหมาะช่วงไหน
ตรงกลางๆนะคะระหว่างมื้อ
อ๋อ ไม่ใช่ระหว่างปฏิบัตินะฮะ
อันนี้ไม่ทราบ
กลับเข้าสู่รายการของเรานะครับและนี่ครับหน้าตาของช็อกโกแลตที่แขกรับเชิญในมุมมองแห่งรักของเราวันนี้นะครับคุณเตยวินรัตน์ได้นำมาฝากของพวกเราเอ๊ะแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าช็อกโกแลตแบบนี้หรือเปล่าที่จะโดนใจคู่รักของเรานะคุณหมอนะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะว่าช็อกโกแลตจะเพิ่มรัก เพิ่มเซ็กซ์ให้กับชีวิตคู่ของคุณเตยเองหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราจะไปถามเธอกันค่ะ
ครับ ครับก็ขอต้อนรับคุณเตยวินรัตน์ ศันสนาเกียรติ
ค่ะ
ดารารับเชิญเราในวันนี้สวัสดีครับคุณเตยครับ
สวัสดีค่ะพี่ฮาร์ทสวัสดีค่ะหมอต้อสวัสดี
ค่ะ
โอ้โหเขาบอกไอ้สิ่งนี้เพิ่มรักเพิ่มเซ็กแต่ผมว่าชัวร์ๆเลยเพิ่มน้ำหนักงั้นเอาสักคำแล้วกัน
ค่ะ พอประมาณมันก็จะไม่เพิ่มน้ำหนักค่ะ
อืม อร่อย อันนี้
อันนี้ไม่เพิ่มน้ำหนักเท่าไหร่
เอาละฮะ
เพราะว่าเป็นซีเรียลอะค่ะก็
อ๋อ เป็นคอร์นเฟลกซีเรียลที่เขาทำมาจากข้าวโพด
เป็นแผ่น ค่ะ ก็เป็นอาหารอย่างที่เด็กๆทานตอน
ค่ะ
ธัญพืช
เช้า
มีนี่ด้วยลูกเกด
ใช่ค่ะ
แล้วก็เฮเลนเอ้ยไม่ใช่
เอ้ย ไม่ใช่
dark chocolate อ๋อ อร่อยผมชอบ dark chocolate
ค่ะ
อืม
เห็นบอกคุณเตยนี่เป็นคนที่
หลงไหลช็อกโกแลตมากๆเลย
หลงใหลช็อกโกแลต
เตยว่าเตยคงเป็นเหมือนกับคนเยอะแยะอะค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปสมัยตอนที่เราวัยรุ่นมากๆกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือช็อกโกแลตมันไม่ได้มีขายเกลื่อนเหมือนอย่างปัจจุบัน
อืม
จนกระทั่งมันก็ยังมีความรู้สึกชอบของหวานอย่างเงี้ยค่ะ ทานแล้วมีความสุขมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรจนกระทั่งประมาณ
อืม
สี่ห้า ปีที่แล้วมีหนังเรื่องช็อกโกแลต
อ่า
ได้ดูไหมคะที่เป็นจอห์นนี่เดปเล่นนะคะ
ค่ะ
อ๋อช็อกโกแลตเออเออใช่ใช่ใช่ก็
ใช่ พอได้ดูเรื่องนั้นนะคะโอ้โหแบบ
สองสามปีมาแล้วอ่าครับ
คือมันผุดความฝันนี้ที่เราชอบช็อกโกแลตมากๆ พอเห็นภาพในหนังตรงนี้ปุ๊บอยากมีร้านอย่างนางเอกเลยค่ะ
เพราะว่าเวลามอบช็อกโกแลตให้กับคนที่เรารักเนี่ยต้องดูให้เหมาะกับบุคลิกหรือเหมาะกับนิสัยใจคอของคนคนนั้นด้วย
ค่ะ
ค่ะ
มันมีวิธีไงครับน้องเตย
แต่ว่าเอ่ออย่างช็อกโกแลตบางทีเราอาจจะถ้ามันมี shop ที่วางขายเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
สมมุติจะเอามาให้หมอต้อแต่อาจจะมองว่าหมอต้อน่าจะแบบเออด้วยความเป็นผู้หญิงอะค่ะอาจจะชอบ shape อะไรที่มันอาจจะเป็นรูปหัวใจบ้างหรือว่าออกจะมีโทนสีสันขึ้นมาบ้าง
อืม
หนูอาจจะไปเลือกแนวนั้นมากกว่าแต่ถ้าให้ผู้ชายก็อาจผู้ชายน่าจะเป็นชอบ
อ๋อ ครับ
dark choc มากเป็นพิเศษนะ
ผมผมชอบ dark choc เชฟบะอ่าเชฟเชฟเชฟบะนี่เป็นยังไง ต้องไป
ชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่
ต้องไปคิดดีไซน์ใหม่แล้ว
ค่ะก็คือน่าจะเป็นแบบนั้นค่ะแต่ว่าอย่างที่เตยพยายาม present ออกมาก็คือว่าช็อกโกแลตจริงๆไม่จำเป็นต้องให้เฉพาะช่วงวาเลนไทน์
ๆ
อ๋อนี่
ให้กับทุกวาระได้
นี่
เตยถึงอย่างปีที่แล้วที่บอกว่าเป็นเวอร์ชันมีหัวใจโผล่มาด้วยผสมเนี่ยแต่ขณะเดียวกันก็จะมีเหมือนกันคือเอา
ครับ
packaging ที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะมาห่อรวมกับสิ่งที่สมมุติเราจะให้ผู้หญิงสักคนหนึ่ง
อ๋อ
ก็เป็นตุ๊กตาน้องหมี
ครับ
แล้วเอาเอาช็อกโกแลตเนี่ยค่ะมาวางบนตักน้องหมีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเตยก็จะใช้เป็นโบพันทั้งตัวเหมือนกับน้องหมีเป็นมัมมี่นึกออกไหมคะ
อ๋อ
ใช้เป็นโบสีสันคาดเหมือนกับให้น้องหมีกอดช็อกโกแลตเอาไว้แล้วก็ให้เขาคือจริงๆมีความรู้สึกว่า
เอ๊ะคุณเตยนี่
เราอยากจะให้ตุ๊กตาหมีอะค่ะ
เออช่างช่าง create
ใช่แล้วก็น้องหมีหมีที่เตยเลือกก็คือจะมี
ช่าง create เออ
tag ที่เขียนว่าเอ่อ from my heart อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แหมเหมือนกับเขาทำแล้วจริงๆให้ใครสักคนหนึ่งในชีวิตรัก
อืม
หรือเปล่าคะ
ค่ะ
แฟนหลอกจะตายรู้จักกันคุณเล็ก
เหรอคะ
เห
เหรอ
ใช่ไหม
รอคะ
นี่ใช่ค่ะ
เออบอกชื่อเลยออกอากาศคุณเล็กคุณเล็ก
<laughs>
เจอกันได้ไงจ๊ะกับคุณเล็กเนี่ย
เอ่อคุณเล็กนี่คือจริงๆแล้วเรารู้จักตั้งแต่ม.ปลายค่ะ
โอ้เหรอ
มัธยมค่ะ
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
คือว่าเตยอยู่เซนต์โยเซฟคอนแวนต์โรงเรียนผู้หญิงล้วนแล้วเล็กอยู่อัสสัมชัญแล้วก็มาอยู่ที่เตรียมค่ะเจอเจอกันด้วยลักษณะว่าเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนเราแล้วก็วนเวียนกันอยู่ที่เราเจอเจอกันก็รู้จักว่านี่เป็นไงเจอก็พูดคุยกันนะคะแต่ณเวลานั้นเอ่อ
ใช่ ครับ อืม อืม ครับ
เพื่อนผู้ชายในกลุ่มของเราเนี่ยค่ะไม่ค่อยถูกกับเขาเพราะหน้าตาเขาผิดระเบียบพอสมควร
อ้าวทำไมล่ะฮะ
โอ้เขาแบบ คือวัยรุ่นน่ะนะคะพี่ฮาร์ดสมัยก่อนคือไม่ได้เป็นเด็กที่เรียบร้อย
ฮะ อื
แล้วท่าทางคือเราเห็นเรายังไม่ชอบคือหมั่นไส้
ม อ๋อ
คือดึงเสื้อออกมาข้างนอกอย่างนี้ค่ะไหมคะ
นี
อื่
เดินเหยียบส้นรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ม
คุณเล็กเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้เธอเรียบร้อยออกจะตายโอ้สมัยนั้น
ไม่มีค่ะจะเป็น
เฮี้ยวเหมือนกันนะโอ้
เป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็
โอ้
ก็ประมาณบู๊ในระดับมากพอสมควรค่ะแต่อย่างน้อยคือเท่าที่เรามาทราบก็คือว่าเขาเอาตัวรอดได้คือว่าคล้ายๆว่าถ้าจะเที่ยวมากก็ต้องทำให้การเรียนดีมาครั้งหลังสุดเนี่ยมาเจอก็คือว่าระหว่างนั้นจะมี
อืม
reunion กันระหว่างเพื่อนเรื่อยๆอะค่ะรุ่นเด็กในนั้นก็มีทานข้าวแล้วก็มีการพูดถึงว่าเออคนนี้ตอนนี้คนนี้ทำงานอยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่ก็มีคนกล่าวถึงนะคะว่าเออตอนนี้ไงคือ เขาอยู่ที่ ดี แท็ก
อืมคุณเล็กอยู่ที่ดีแท็ก
เฮ้ยมันจบแบบคล้ายๆว่าจบมาจากอังกฤษเสร็จเฮ้ยมันเป็นด็อกเตอร์เราก็คือจะหันไป เหรอตายหน้าอย่างนั้นน่ะเหรอ หน้าอย่างที่เราหมั่นไส้เหรออ๋อเหรอเป็นด็อกเตอร์เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราเจอกันก็จะทักทายทักทายพูดคุยก็รับทราบว่าโอเคทำงานอยู่ที่
เออ
ดี แท็ก นะอะไรก็ว่าไปค่ะ
แล้วเคยคิดไหมครับว่าหน้าอย่างเงี้ยจะมาเป็นสามีเรา
ไม่มีเลยค่ะ
โอ้
จริงๆค่ะพี่ฮะมันก็เหมือน
แล้วไปไปเริ่มต้นกันได้ยังไงอะคะที่เริ่ม
เมื่อสอง
เออ
เป็นความประทับใจ
ปีที่ สองปีกว่าที่แล้วค่ะ
ครับ
ก็มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด ที่
อืม
Impact Arena เราก็เดินจากข้างบนลงมาตึ๊กตึ๊กตึ๊กกับเพื่อนค่ะ อยู่ๆค่ะมันก็เหมือนแบบหนังไทยตัดมาโชะพอดี
นี่
<laughs> ก็เล็กก็เดินออกมาจากตรงประตูที่นัดแม่ไว้เดินออกมาคนเดียวค่ะ
เดินมาแล้วก็เดินแล้วก็เสยผมมาด้วย
เดิน ช้าๆ slow motion เหรอคะ
อ่า slow motion
ไม่ก็เดินออกมาแล้วก็หันมาแล้วก็แบบหันมาแล้วเขาก็เห็นเตยเตยก็เห็นเขาแล้วก็แบบอ้าวต่างคนต่างทักกันอย่างเงี้ยค่ะทักปุ๊บแล้วก็หยุดพูดคุยเตยก็แนะนำอ่ะนี่เพื่อนเตยอะไรก็แนะนำไปค่ะพูดคุยก็บอกจะมาใครเตยบอกมากับแม่รอรับแม่อยู่บอกแล้วถามเขาเขาบอกออกมาซื้อน้ำมากับเพื่อนๆข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พูดคุยเราก็นึกได้ว่าเดี๋ยว อยู่ดีแท็กใช่ไหมเขาบอกใช่ เท่านั้นหนูก็สวมวิญญาณมารร้ายว่าโอ้โหโทรศัพท์เพิ่งถูกขโมยไปแล้วก็ไปซื้อมาใหม่เครื่องหนึ่งระบบนั้นตอนนั้นเนี่ย เอ็ม เอ็ม เอส ยังไม่เปิดค่ะยังไม่มีระบบเอ็ม
อ่ายังไม่มี เอ็ม เอ็มเอสอ่า
เอ็ม เอสกำลังจะมีเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหฉันไปซื้อเครื่องที่มันไฮเทคที่เตรียมรองรับ เอ็ม เอ็ม เอส ได้แล้วนะ ปรากฏว่า ผ่านไปสามเดือนก็ยังไม่เห็นได้ไม่ไหวคะตอนนั้นมัน
ต่อว่าเลย
เราก็เลยตอบว่าโอ้โหแบบคือณเวลานั้นเราก็ไม่นึกถึงเลยว่าเป็นไง แย่มากๆดูดิมันใช้ไม่ได้อะให้ซื้อมาทำไมแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนเราก็ยืนหัวเราะเล็กเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆใจเย็นๆก่อนมันจะใช้ได้อะอีกสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเตยก็บอกอ๋อโอเคก็ไม่มีปัญหาค่ะแล้วก็แป๊บนึงก็โอเคบ๊ายบายลาจากกันไป ผ่านไปได้สักสองวัน อยู่ๆก็มี message เข้ามาโทรศัพท์เครื่องหนูว่า your เอ็ม เอ็ม เอส now is on อะไรตึ๊ดๆๆๆก็ว่าไปเราก็เลยแล้วเขาก็ลงชื่อว่านี่คือตัวเขาค่ะเพราะเตยไม่มีเบอร์เขาไงคะ
เออ อ่า
เราก็เลยอุ๊ยโอ๊ยเป็นใจดีนะ work นะเป็นคนทำงานนี้ณเวลานั้นพูดจริงไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะก็เลยส่งกลับ message ว่า thank you you are so kind จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าอ๋อแต่ใน message แรกนี่เขาเขียนว่าเออตอนนี้ของเตย message ได้เปิดแล้วนะไอ้ เอ็ม เอ็ม เอส แต่โชคร้ายไปนิดยังใช้กับคนอื่นไม่ได้มีเครื่องเตยเครื่องเดียวที่เปิด <laughs> คือบอกว่าเปิดก็เปิดให้ไงเขาเป็นคนวางระบบนึกออกไหมคะ
อ่าแต่คนอื่นนี่ยังไม่ได้ฉะนั้น
ไม่ได้นอกจากเขาคนเดียว
มันก็เลยไม่มีประโยชน์ ไม่ <laughs> รู้จะส่งไปหาใคร
ใช่ เขาบอกนอกจากเขาคนเดียว
นอกจากเขา
อ๋อ
อ่า
คน
ส่งหาเขาเนี่ย
ลงทิ้งไว้ว่า
เดียว
อ๋อ
นอกจากเขาคนเดียวเพราะยังไม่
นะคะ
เออ
เปิดอีกสองเดือนค่อยใช้ได้แล้วมันก็ค่อยๆ
เออ ซึม
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ
อ่า
เรื่อยๆเขาก็ค่อยๆแสดงออกมาหน่อยๆหน่อย
า อืม
เขาเรียกว่าออสโมซิส
ๆใช่
ทาง love ยังมีอีกหนึ่งคนนะครับเป็นเพื่อนของน้องเตยที่มา
ค่ะ
จะมาบอกถึงความประทับใจที่น้องเตยมีต่อ เนี่ยคุณซ้อคุณเล็กเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นใครไปดู วี ที อาร์ กันไปดูกันเลยครับ ปล่อยวี
พี่เตยเนี่ยพ่อจะห่วงมาก
ที อาร์ มาเลย
อุ้ย
คือตั้งแต่ก่อนแต่งงานอะไรเงี้ย
Story
เวลาไปไหนเนี่ยคือแบบพ่อจะต้องโทรตามแบบอยู่ไหนยังไงมีพ่อมารับด้วยอะไรเงี้ยคือนี่ก็ปาไปเท่าไหร่แล้วพ่อยังมารับอยู่อีกก็อะไรเงี้ยก็จะมีแซวอะไรเงี้ยค่ะเขาจะน่ารักกันนะคะจะแบบว่าแล้วพี่เตยจะเป็นคนแบบว่าง้องแงงขี้อ้อนอะไรเงี้ยจะจุ๊จุ๊จุ๊จีคุยกับพี่ตีเล็กอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าเออพี่ตีแบบอย่างนั้นอย่างนี้คือแบบจะอ้อนอ่ะขี้อ้อนแล้วก็ คือพี่ตีเล็กก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเอ็นดูพี่เตยทำอะไรน่ารักหมดสวยสวยที่สุดในประเทศไทยมีวินรัตน์เนี่ยสวยเหลือเกินอะไรเงี้ยแล้วก็ พี่ตีเล็กก็อย่างตอนไปงานแต่งงานอะไรเงี้ยคือเขาก็ทำเซอร์ไพรส์พี่เตยแบบ เราเป็นคนไปเรายังแบบแอบน้ำตาลินแบบว่าเออหาได้ยังไงผู้ชายอย่างนี้ไปหาจากที่ไหนเหรออะไรเงี้ยก็จะแบบว่าแซวๆกันเมื่อไหร่จะมีเตยน้อยหรือตีจูเนียร์สักทีรีบๆมีจะได้ทันใช้นะแล้วก็จะได้เล่นกันนะ
อ่าแน่นอน
คุณตีเล็กทำไงคะฝ่าฝ่าดงคุณพ่อเข้ามา
นั่นนะคะทุกคนข้องใจว่าทำยังไงคือกับเตยคงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนแล้วก็ค่อยๆซึมขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ด้วยความที่เขาชัดเจนที่พอเข้ามาถึงในจังหวะหนึ่งเขาก็จะบอกหนูเลยว่าเราโตกันแล้ว
ฝ่าด่านอรหันต์ ครับ
เราจะไม่เหมือนกับว่าคล้ายๆไม่ใช่คบกันไปเรื่อยๆจากนี้เนี่ยหนึ่งเดือนเนี้ยอยากให้เตยตั้งใจมองเขาดีๆนะ
อืม
ว่าเขาจะพัฒนาจากการเป็นเพื่อนไปสู่เป็นแฟนได้ไหม
เป็นคู่รักไง
ค่ะแล้วถ้าณเวลานั้นถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเป็นเพื่อน
โอ้แฟร์ดีเนาะ
มันโตกันแล้วไงคะ
อืม
เราก็ถ้าเกิดว่าได้อย่างน้อยเราก็มาเริ่มดูว่าอ่ะจากแฟนและจะเป็นคู่ชีวิตได้ไหม
อืม
ค่ะคือทุกอย่างมันก็เลยจะเป็นไปโดยที่เอ่อเหมือนกับว่าค่อนข้างชัดเจนแต่พอถึงเวลานั้นหนึ่งเดือนจริงๆไม่มีการมาถามอะไรมากมายหรอกนะคะมันคือแต่ว่าการแสดงออกมันจะทำให้เรารับทราบไปโดยปริยายแต่ว่าเขาด้วยความที่ชัดเจนเนี่ยมันก็เลยลิงก์ไปถึงคุณพ่อคุณแม่
ใช่ ใช่ใช่ ครับ
คือว่าเขาก็จะบอกเลยว่าเขาอยากให้พ่อแม่รับทราบอะค่ะว่าณเวลานี้เราไปไหนมาไหนด้วยกัน ก็เลยมีการนัดทานข้าวกันกับพ่อแม่เตยด้วยก็เจอเจอไปเรื่อยๆแต่ตรงนั้นมันเหมือนประมาณว่าอ่ะเพื่อนมาเจอกันแต่มันก็ต้องมีสักครั้งหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นพิเศษหน่อยอะค่ะที่แบบพอเจอแล้วเขาก็จะแสดงตัวว่า
อืม
ทาน
เฮ้ยแต่ของเนี้ยผู้ใหญ่รู้เขา
อะไรอย่างเงี้ย นะคะ
ดูออกนะ
เออเขา
แล้ว แล้วเตยว่าตรงนั้นคือคุณพ่อก็คงค่อยๆมองแล้วมองไปเรื่อยๆแบบห่างๆไม่แสดงออกมากคือถ้าเขาเป็นคนที่เป็นผู้เป็นผู้ชายที่กลางหรือว่าไม่เข้าหาผู้ใหญ่หรือไม่นอบน้อมเลยเตยว่าเราคงเห็นพฤติกรรมหรือว่าท่าทางพ่อแม่แสดงออกบ้าง
ครับ ครับ คงมีอีกแบบหนึ่ง
ใช่
คำถามที่หลายคนอยากรู้จริงๆไอ้เจ้าช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
มันเติมชีวิตรักชีวิตเซ็กให้ชีวิตคู่บ้างไหมคะ
เอ่อช็อกโกแลตจริงๆแล้วอย่างช็อกโกแลตของเตยเนี่ยค่ะมีส่วนร่วมในชีวิตคู่ เอ่อมา ก็ก็มีนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคือเอ่อตอน
คุณเล็กเขาชอบกินช็อกโกแลตไหมฮะ
ชอบค่ะแต่ว่าเรามาตอนที่เตยเริ่มคบเป็นแฟนกับเล็กแล้วเนี่ยตรงนั้นนี่คือเอ่อเตยเริ่มเริ่มการที่จะทำช็อกโกแลตขึ้นมาแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นระหว่างทางนี้เขาจะเห็นว่าเราค่อยๆคิดแล้วปรึกษาว่ามันจะทำอย่างนี้อย่างนี้เขาก็จะไม่ยุ่งเลยนะคะจนกระทั่งเอ่อเราไปขอความคิดเห็นจากเขา เขาก็เลยบอกว่าโอเคว่าในเมื่อเตยมาขอความคิดเห็นเขาก็จะแสดงความคิดเห็นออกไปแต่ต้องรับได้ในสิ่งที่ถ้าเขาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอเคเปิดไงคะเพราะฉะนั้นพอเราเขาถ้าติอะไรมาเราก็ต้องห้ามโกรธ
อ๋อ อืม
เพราะเราไปขอความคิดเห็นเขาเอง
ถูกต้อง
ค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าเนี่ยค่ะช็อกโกแลตก็มีส่วนร่วมเป็นหนึ่งในสิ่งต่างๆที่เราพูดคุยกันมาระหว่างทางก่อนแต่งงาน
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วที่เขาบอกเพิ่ม เป็น aphrodisiac ปีเขาเรียก
เป็นยังไงคะ
หมายเพิ่มพลังเซ็กส์นี่มัน
ค่ะ
มันจริงไหมครับ
เอ่อ
อ่า
ในหลักการแล้วนะคะ
ครับ
ที่เราศึกษาอ่านหนังสือมาเนี่ยค่ะเตยว่าเอ่อไม่ใช่สำหรับเตยกับเล็กหรือว่าเตยกับหรือว่าเอ่อเฉพาะคู่ชีวิตของเราค่ะแต่ว่าโดยหลักการแล้วเราอ่านแล้วก็คือว่าช็อกโกแลตเนี่ยมันจะมีสามชนิดจะมี dark chocolate milk chocolate แล้วก็ white chocolate แต่ว่าเขาวงเล็บไว้นิดนึงค่ะว่า ก่อน ที่จะ มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาในหนังสือฝรั่งนี่ก็จะเขียนว่าควรจะเป็นทาน dark chocolate
เหรอฮะ
คือดูคนเขาก็แบบประมาณว่าแอบสังเกตคนเป็นเรื่อง
อ๋อ
trick เล็กๆน้อยๆอะค่ะว่าถ้าเราช็อกโกแลตสามสีวางอยู่เนี่ยแล้วก็เขาจะหยิบอันไหนเนี่ยเราแอบอ่านใจได้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องแล้วก็ถ้าแบบคล้ายๆ
ครับ อย่างนั้นเลยนะฮะ
after sex แล้วเนี่ยควรจะต้องเป็น white
อ๋อเหรอ
เพราะมันจะหวานกว่า
อ๋อ
ร่างกายอ่อนเพลีย
แล้วแล้ว milk chocolate แล้วเหมาะช่วงไหน
ตรงกลางๆนะคะระหว่างมื้อ
อ๋อ ไม่ใช่ระหว่างปฏิบัตินะฮะ
อันนี้หนูไม่ทราบ
โอ้ชักเริ่มเหนื่อยแล้วขอเติมพลังหยิบ milk ไม่ใช่นะ อันนี้จินตนาการเลยเข้าใจละ before ต้อง
คือ ค่ะ
dark chocolate
ค่ะ
after white
ค่ะ
นะส่วน milk นี่อาจจะ between meal ระหว่างมื้อถ้าจะเปรียบให้น้องเตยเปรียบ อาหารและเซ็กส์
ค่ะ
นะฮะ น้องเตยคิดว่า เป็นอาหารประเภทไหนเออ
สำหรับเตยเองนะคะ
ครับ
เตยคิดว่าเอ่อเซ็กส์น่าจะเป็นเหมือนกับเป็นของหวานถ้าเทียบกับอาหารนะคะว่าจะมี
ครับ
appetizer แล้วก็มี main course
main course นะ dessert นะ
แล้วก็จะเป็นของหวาน เพราะเตยคิดว่าเอ่อความสัมพันธ์ของชีวิตคู่เนี่ยค่ะมันไม่น่าจะไปสำคัญอยู่ที่ของหวาน
อย่างเดียว
มัน ค่ะมันน่าจะเป็นทุกอย่างรวมกันคือถ้าตั้งเป็นสามคอร์สแล้วนะคะ
ครับ
หรือว่าอย่างคนไทยเราเองก็เหมือนกันก็จะมีอาหารหลักแล้วก็จะมีผลไม้หรืออะไรที่ล้างปากทีหลังเนี่ยค่ะตรงนั้นคือเป็นสิ่งที่คล้ายๆว่าเออมันจะทำให้ทุกอย่างลงตัว
อืม ครับ
แต่ว่าในที่หลักแล้วก็คืออาหารจานหลักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องน่าจะให้ความสำคัญมากที่สุด
อืม
เพราะตรงนั้นมันจะมีรวมทั้งข้าวทั้งกับข้าวคาวว่าตรงนี้เออเอาแกงมาทานตรงนี้หน่อยนึงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันพอดีกันไหมรสชาติในการปรุงอาหารจานหลักขึ้นมาเนี่ยที่จะทำให้อิ่มท้องเลยเนี่ยค่ะมันเป็นยังไงจัดเกินไปไหมหรือว่าเอ่อถ้าเราชอบทานเผ็ดมากขณะเดียวกันเออมันน่าจะมีแบบผักเข้ามาบ้างนะแล้วก็มีเนื้อเข้ามาหน่อยนึงคือให้มันครบหมู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเป็นของหวาน
อืม
ค่ะซึ่งของหวานบางครั้งเราไม่ได้จำเป็นต้องทานทุกมื้อ
อืม อ่าแม่เข้าใจเปรียบเทียบนะครับกับมุมมองแห่งรักของแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเตยนะครับคุณวินรัตน์ ศันสนาเกียรติเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณ
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
วันหลังถ้าว่างก็แวะนำเอาช็อกโกแลตอร่อยๆมาฝากเลยอีกนะจ๊ะ
ในวาระต่างๆ
อ่า